เพิ่มไปไหนอะ แต่งตัวซะสวยเลยไปตลาดสตาร์บะแหลมะเนี่ยงั้นพี่ฝากซื้อแมงกะพรุนหน่อยเด้
พี่เนี่ยนะจะกินแมงกะพรุน
ทำไมอะ เขากำลังฮิตกันเลยฉันอยากกิน
คิดอะไรค่ะเดี๋ยวซื้อให้
ถึงตลาดแล้วค่ะทุกคนพี่แมนอยากกินแมงกะพรุนเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อแมงกะพรุนให้พี่แมนกันค่ะได้แมงกะพรุนมาแล้วค่ะกลับไปทำกันอยากกินด้วยเลยอ่ะ
เฮ้ยปื้มได้แมงกะพรุนพี่ปะ
ได้ค่ะได้มาแล้วนี่ไง
เออไปรีบทำให้พี่หน่อยเร็วหิว
ดูค่ะพี่แมนสั่งแมงกะพรุนแต่ไม่บอกนะว่าจะให้ทำเมนูอะไรคือปื้มทำตำแมงกะพรุนง่ายสุดแล้วทุกคน โอ้ยดูดิ โอ้ my god น่ากินมากแต่ยังงงอยู่ค่ะพี่แมนเนี่ยนะคะจะกินแมงกะพรุน อร่อยมากทุกคนเต็มสอบค่ะ ตุ้มได้เมนูใหม่แล้วค่ะอร่อยอ่ะ พี่แมนกินแน่นอนค่ะอันนี้พี่แมนได้แล้วอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมาก
พี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรคะพี่ก็สั่งแมงกะพรุน
พี่จะกินแมงกะพรุนหัวกระสุน
หัวกระสุนอะไรอ่ะปุ้มไม่รู้
ไป search ในเน็ตไปใน TikTok ดังมากปื้มตอนเนี้ย
อะไรอ่ะทุกคนหัวกระสุนแมงกะพรุนหัวกระสุน
เธอลอง search TikTok ดูเธอไปทำ ASMR ได้เลย
เฮ้ยทุกคนหรือปื้มจะทำแมงกะพรุนหัวกระสุนดีคะแล้วจานนี้พี่กินไหม
เอาไปทิ้ง
ดีค่ะรอมานานแล้วอร่อยมากจะกินยั่วพี่ตรงนี้เลยค่ะอร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคนมีใครรอดูคลิปแมงกะพรุนหัวกระสุนไหมคะถ้ามีเดี๋ยวปื้มจะทำให้ค่ะมันเป็นยังไงก็ยังไม่รู้หรือใครมีพิกัดซื้อไหมคะเขาไปซื้อที่ไหนกันนะทุกคน